ครับ แล้ว โอเคชูมือนะครับเอาละครับอ่าครับผมทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงชูมือครับชูมือครับปรบมือบ๊ายบายให้กับดูหน่อยครับปรบมือครับ โอเคสวยงามมากครับสวยงามสวยงามมาก
โอ้เด่นมากเลยนะคะกับน้องทานตะวันของเรานะคะดูสดชื่นกันมากนะคะ
โอ้โห
แม้แดดจะร้อน
ไปทางที่ศูนย์การเรียนรู้
ใช่ค่ะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านการเกษตรของซีแพมนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนไปเข้ากิจกรรมรับความรู้นะคะ
ครับ
แล้วก็รับต้นกล้าอ่อน ถ่ายรูปเยอะมากเลยพี่เอ็มเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่าย
เรามีฐานแฮชแท็กของ งานได้เลยครับผมตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ สามพันห้าร้อยคนแล้ว
ถึงไม่ธรรมดานะคะ
ด้วย ได้ พืชหอมนะครับที่ในแบบใกล้เคียงด้วย ของผู้
ฉันเองก็ไม่เข้าใจเพราะอะไร ฉันแค่ ขอ อะไรเดิมๆอย่างนั้นแค่เพราะฉันไม่ชอบเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ ยังรักใคร ตรงนี้
ได้ดำเนินการศึกษาทดลองด้านการเกษตร เพื่อนำเอาองค์ความรู้มาถ่ายทอดส่งเสริมให้เกษตรกรมากยิ่งขึ้น ทำให้ปัจจุบันนี้เรามีเกษตรกรผู้เป็นพันธมิตร ในโครงการเกษตรกรคู่ชีวิตทั่วประเทศในทุกๆที่ที่ ซี พี
ครับที่ส่งเสริม ในเรื่องของทานตะวันนะครับ สมัยเป็นนายอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เราสร้างทุ่งทานตะวัน เพื่อที่จะหยุดขบวนรถไฟนะครับ ให้
สองหนึ่ง ปักป้ายไปเลยครับ โอเค
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับจริงแล้วจังหวัดปทุมธานี มีอะไรดีมากกว่าที่คิดนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายจังหวัดพยายามที่จะประชาสัมพันธ์โปรโมทงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเองก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งทางท้องที่ท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาชนที่จัดกิจกรรมนะครับวันนี้ผมมาให้กำลังใจรวมทั้งต้องขอบคุณบริษัทนะครับที่มีกิจกรรมต่างๆที่พยายามช่วยกันดึงพี่น้องประชาชนเข้าจังหวัดนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วแน่นอนเศรษฐกิจฐานรากนะครับการกินอยู่การใช้การท่องเที่ยวในพื้นที่ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวของเงินทุนนะ